เอาแล้วครับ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 เบิงสะดุ้งเก็บปูครับเอาแล้วครับ ดึงตึงไว้พี่น้องไปเบิงพี่น้องครับบัดนี้ เอาละจะเป็นอะไรคอยดูคอยติดตามพี่น้องครับเบิง ไม่ยังล่ะ อียังล่ะอียังล่ะเอาละครับ เอาละครับ เอาละครับอยู่หรือไม่ได้หรือเปล่าคอยดู เอาแล้ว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 บัดนี้ เอาละครับเบื้องหลังนี่ครับน้องนาทีนะครับเสียงห้องกิ๊ดกิ๊ดว่าหันไหนไม่ยังน้อบัดนี้น้อ ชมครับชมครับเห็นตะหลังในไว้นี่ สำบายดีครับพี่น้องครับนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับอาวทิดเศกสเตชั่นครับพี่น้องครับนะครับ วันนี้ครับพาพี่น้องครับมาลงแหจับปลานะครับยกสะดุ้งนะครับบรรยากาศมันอยู่ทางบ้านหนองแอกพี่น้องนะครับ บ้านหนองแอกตำบลหนองผือนะครับอำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนะฮะ โดยทีมงานวันนี้นะครับตั้มร้อยเอ็ดนะโปรโมเตอร์ใหญ่ใจถึงพึ่งได้นะฮะวันนี้นะครับ บัตรวันนี้อยู่ที่ 1,400 บาทครับพี่น้องนะครับ บ่อาหารครับ 1,400 บาท ตอนนี้มีทั้งแหทั้งสะดุ้งพี่น้อง เราเล่า70นี่แหละครับพี่น้องบุคลากรวันนี้นะฮะ เนื้อน้ำโดยประมาณ9ไร่ถึง10ไร่นี่แหละครับ คอยติดตามชมสักครู่นะฮะผลงานวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับคอยติดตามครับพี่น้องครับ แล้วครับตอนนี้ก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะฮะ
ปลาสำหรับปลากระโหตัวใหญ่นะครับ มีคนรับซื้อนะครับ เอามาทางกองอำนวยการเลยก็ได้ครับคันผู้ใดได้ปลากระโหตัวใหญ่นะครับ
มีลุ้นนะครับวันนี้นะครับปลาเกาปีกายปีก้อนกับมีครับมีกระโหนะครับแล้วก็มีบึกนะครับ
หรือว่ามาคุยกันเองนะครับเพิ่นก็สิรับซื้อตั้งแต่โลละ50 บาท
ถ้ามันเหลือเด้
อันนี้ก็ฝากมา
<laughs> คอยติดตามครับพี่น้องครับตลบอนี่นะครับบ้านน้องแอกครับ
สิได้กันเท่าใด
ตอนนี้ก็ความพร้อมเกือบ 100% แล้วพี่น้องครับ
10 โล10 กว่าโลพุ่นละครับปลาเก่าคันพร้อมแล้วก็ให้ พี่น้องสุขหวานทุกคนครับ
ครับเริ่มแล้วนะครับบัตร 1,400 บาทที่บ้านหนองแอกนะครับจตุรพักษ์มันจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนะฮะโดยทีมงานตั้มร้อยเอ็ดวันนี้นะครับ คอยติดตามครับผลงานมันจะเป็นจังใดนะครับ หลังจากผมก็ห่างหายไปประมาณเดือนเศษๆครับพี่น้องไม่ได้ท้ายปลาเลย นะครับกลับมาแล้วนะครับ อ่ะ ไปเบิ้งสะดุ้งก็ละกันแหคือสิบอนขึ้นง่ายดอกพุละสามผืนผุนนะครับละครับ โอ้โถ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  โอ้ บาทเดียวคนครับ เบิ้งสะดุ้งก้อนครับช่วงแรกนะครับแหยังไม่ขึ้นนะฮะ โอ้ เอา เบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับบาทเนี่ยเบิ้งสะดุ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนั้นกับบ่ควายพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับหลังกันอยู่กลางนะครับ โอ้ เข่าคักตัวนี้ไหม โอ้โห ระหว่างที่รอชมแหนะครับเบิ้งสะดุ้งก้อนพี่น้องคุณครับเข่าคักเข่าเนี้ยของเพิ่นน่ะ <laughs> เสือเขียวๆเป็นครับเจปูเสียงดังขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> พุ่นครับของเราครับเสือเขียวพุ่นครับเจปูคนสวยนะฮะ เบิ้งครับพุ่นครับปุ้ยอาหยะเลย โอ้บ่หน่อยบ่หน่อยครับพี่น้องครับ ปาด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  โอ้ตักบาทเดียวบ่พอครับพี่น้องต้องมีตักเพิ่ม นะครับ โอ้ตักสองสามรอบพุ่นจังเบิดอ่ะ ปาโทปาโท นี่หลังนึงครับข้างๆกันนี่ใส่ละแวบๆอยู่บางหันนี่ บังนิดนึงครับพี่น้อง อันนั้นกับบ่ค่อยคือกัน นะครับ แหขึ้นจักหลังจักพื้นไปเนาะแหนี่เนาะ เบิ้งสะดุ้งไปพังๆก่อนนะครับ จากที่ผู้จัดว่านะครับน่าจะมีกระโห้อยู่นะฮะแต่ว่า จะเหลือหน่อยหรือหลายนั่นบ่ในใจนะครับเพราะว่าปลาเก่านะครับ มีกระโห้มีบึกนะครับ คอยสนคอยชมกันไปนะฮะ เบิ่งกันนะพ่นครับแหเสือเขียวกำลังเดืองอยู่กลางหนองพี่น้อง อึบ มึงกันนะขึ้นมาแล้วแหแรกเพิ่นน่ะ เห็นจังได ติดขึ้นมาอยู่สองตัวพี่น้องเอ้ย นะครับ เอาคอยลุ้นกันลุ้นกันพี่น้อง ไผจะถือของไงก่อนหมู่เนาะเนาะแนมอยู่นี่ ครับเบิ่งไปน้ำกันแล้วครับ คือบ่เหี่ยวบ่ห้าวแต่เนาะ <laughs> เอา พี่น้องทางแหกัดสู่ต่อไปพี่น้องพุ่นครับพันหนึ่งเสืองแดงผมกำลังปลดช่วยไก่พี่น้อง นะครับมันสองสามตัวอยู่นะเป็นปลานวลจันทร์ระเบิงส่งแล้วนะครับ ดูท่านนี้ครับนี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ครับอ้าวนี่ขึ้นมาแล้ว เท่าที่เห็นเป็นนวลจันทร์กับนินครับตอนนี้ครับ
ห้องกันได้เย่ห้องกันได้เก่งเด้ลูกออกได้น่ะเบ่งแล้วได้เบะแล้วได้ท้องน่ะ
เอาแล้วครับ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 เบิงสะดุ้งเจ๊ปูครับเอาแล้วครับ ดึงตึงไว้พี่น้องไปเบิงพี่น้องครับบัดนี้ เอาละจะเป็นอะไรคอยดูคอยติดตามพี่น้องครับเบิงสะดุ้งเจ๊ปูครับเสือเขียวพี่น้อง อ้าว จะเป็นเช่นไรยังไม่เห็นตัวปลานะฮะจะเป็นปลาอะไรคอยติดตาม นะครับ เอ๊บเอ๊บโอ้ดึงแห้งพี่น้องดึงแห้งอยู่ เอาละเอาละ เป็นแนวไหนเนาะนี่เนาะหาตัวช่วยแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าปล่อยหลุดนะ <laughs> เอาอายุได้ใหญ่เอ้ย เอาครับรุ่นแม่กันครับเป็นปลาชนิดไหนครับตอนนี้ยังไม่เห็นพี่น้อง เอาละ ใส่ละใส่ละใส่ละ
ตัวนี้ได้ปลาบึกเห็นบ่นั่น
อ้าวอันนี้ก็เข้าแล้วครับนี่ อันนี้ก็บึกครับเข้าแล้ว แต่ว่าของเจ๊ปูยังไม่เห็นนะครับนี่หลังนี่เข้าแล้วครับพี่น้องบึกครับนี่ครับ เอา ไปเบิ้งครับเปียปูอะไรกันครับกำลังรุ่นบุญครับ เข้าความกันสองหลังครับพี่น้อง อ้าว ผู้ยุกไข่ว่าบึกพนาว่านะครับไปเบิ้งครับแมนที่ลีแล้วครับทองขาวๆยังไงนั่น แมนเด็ดเทีย เอาแล้วครับงัดขึ้นมาแล้วงัดขึ้นมาแล้วเอา แก้ว โอ้ได้การเลยครับเขาสะดุ้งสองตัวเลยครับ ฟู เรียบร้อยแล้วเขาเจ็บปูตัวนึงนี่ครับตัวนี้กำลังขึ้นนี่ครับเอาวันอายุนี่ครับ เอาละครับมีแน่นอนนะครับบึกนะครับใส่แล้วล่าจะ10นี่แหละครับคันบ่นี่ก็บ่ถึงก็เหลือหน่อยแล้วครับ8 โล9 โล 10 โลนี่แหละครับ นะ สะดุ้งเขาสองครับ
เอาปานนี้นี่ล่ะมันเสียเวลาแม่ไม่ได้ไปหากันเนาะ
<laughs> นี่ผู้ทั้งหนามาข่อยว่าเบื่อขอปนินพนาวา รุ่นยาวๆพี่น้องนะครับ เราเห็นแล้วนะครับบึกสองตัวนะฮะ จะมีอีกไหมทางแหเฮา นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละครับ หลังนี้บ่หลังนี้บ่ เอา
ของมันของ
<laughs> บางหลังเสือขาวๆน้องนาทีครับ ตอนนี้จักสิเป็นปลาหรือสิเป็นของหินครับพี่น้องครับ ดึงว่าท่านขึ้นอยู่เนี่ย ค่อยติดตาม นะครับ หนาสีของแล้วครับของหน้าที่ของ นะครับ เอาแห่แห่แห่เป็นว่าแห่เอ้ย <laughs> ไม่ยังล่ะ อียังล่ะอียังล่ะเอาละครับ เอาละครับ เอาละครับอยู่หรือไม่ได้หรือเปล่าค่อยดู เอาเรียบร้อยครับออกไปแล้ว โอ้ โอ้เรากิดเลยพี่น้องหันของไงเขาเราแต่ว่าเขาว่าเขาขาดครับพี่น้อง เห็นแต่หูจางปัง น่าเสียดายเหลือเกินครับ ขาดครับขาดโอ้คุณเจ็บปูก็พวดก็พวดใส่แม่พี่น้องคุณครับ อุ้ย ปาดปาดเขาหลายหลายแน่พี่น้องเลย กูน่ะเบิ้งเขาทักรถ โอ้ ครับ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  สะดุ้งกับพระเอกแล้วมานี่เนาะเบิ้งตาตั้งแล้วนะครับ
ไอ้แม่มันบุบไปแล้วก็ไปต้นไหนแย่งให้
นี่ ท่านนี่นี่เอาปลาลงกระสังหัวท่านแล้วพี่น้องบึกแล้วนั่น มันต้องหัวสลบอยู่นั่นครับพี่น้อง
มาแล้วบ่แม่
อ่ะติดตามรับชมไปเลยครับมานี่นะครับบัตร 1,400 บาทนะครับทางบ้านหนองแอกนะครับ จตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนะฮะ เอาลงไหนไป <laughs> เมียงมันขวาง เอามีอีกไปไหมอีกไป เอาอีกแล้วครับคักอีหลีครับของเก็บปูเล่าเมียคาถาดีขนาดเลยเล่า โอ้ยพี่น้องเบิ่งอีกรอบนี้ครับตะละตักตะละรอบพี่น้องเอ้ย บอกเลยบ่หน่อยครับพี่น้องครับ คักของเราครับ
มันอยู่กลางเทิงบ่น่ะหรืออยู่ปากตา
ปาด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  เอาแล้ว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 บาดนี้ เอาละครับเบื้องหลังนี่ครับน้องนาทีนะครับเสียงห้องกิดกิดว่าหันไหนไม่ยังน้อบัดนี้น้อ ชมครับชมครับเห็นตะหลังในไว้นี่ เบิ้งครับอยู่ใส่เนาะตัวปลาเนาะแนมพี่น้อง โอ้ย น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับเห็นสีมือไวไปแล้วไปแล้วว่าสั่น นะครับ เอาบ่อยู่ซ้ำไปแล้วพี่น้อง ไปเบิ้งหลังพ้นครับด้านทิศตะวันออกพี่น้องกำลังตักอยู่พี่น้องปลานิลล้วนๆเลยนะครับบุญครับ เอา หลายตัวอยู่ด้วยพี่น้องนะครับ ตอนนี้บึกยังไม่เห็นอีกนะครับยังเงียบๆอยู่นะครับยังไม่ได้มีเสียงกรีดกัดนะฮะรอสักพัก <laughs> จะมีอีกไหมนะครับจะได้หรือเปล่านะพี่น้องนะครับ เบิ่งเงากันไปแล้วมันนี้นะครับ พี่น้องทางแหไปส่องมันกันนะเป็นไงเนาะ เบิ่งท่านนี้ครับหมวกเขียวนี่ครับวันนี้มาในทีมเสือสีขาวพี่น้องครับ <laughs> ทีมงานตั้มร้อยเอ็ดนะครับแจกเสือพร้อมนะครับ เบิ่งกันนะ อีฟอหมวกเขียวเป็นจังใด เอาไงมาโซ่อีฟอเอ้ย อ้าวดึงแล้วพี่น้องดึงมาแล้วมียังบ่ได้หัน อึบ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  มีครับมีครับนั่นนะครับ พอได้ปลดพอได้ปลดพี่น้องครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับเสียงเก็บปูเกียดกาดมาอีกแล้วครับ ได้ยินแต่ว่าขาดแล้วขาดแล้วว่าสั้น นะครับ โอ้คือสิหมานแท้ แต่ปลานิ่นกับพ่อหน่อยพี่น้องของเรานะครับ นี่ว่าได้เข่ามึกพอสองตัวไป <laughs> ปุ่นแล้วครับ เขาอีกแล้วพี่น้องหลังปุ่นไหมป้าโถ เขาดีขนาดเลย ปลานิลล้วนๆนะครับ <laughs> อ่ะ กรีดทำไมพี่น้องกรีดทำไมอันมิดแม่ยังมิดแม่ <laughs> สร้างบรรยากาศได้ไหมหรอ <laughs> เขาต้องสร้างบรรยากาศด้วย ลุ้นชมกันไปละพี่น้องนะครับ แวบๆครับแวบๆกางเกงสีแดงสงสัยบึกเข่าบ่พี่น้องนะครับ อยู่ทั้งแพร่นะครับ เบิ่งกันนะ แม่นบ่หนอเนาะ แม่นครับพี่น้อง เข่าอีหลีครับพี่น้อง บึกเข้าหนึ่งตัวนะครับ กางเกงสีแดงอยู่ข้างอาจารย์บี <laughs> มันก็บ่เข้าแหอาจารย์บีเนาะ <laughs> นั่นครับบึกเข้าแหครับบ่เห็นตอนดึงซ้ำนะพี่น้อง มีให้เล่นอยู่นะครับปลาบึกนะครับทีละ3ตัวตอนนี้ครับพี่น้อง นะครับ ครับ มื้อนี้แดดแห้งเหลือเกินครับพี่น้องนะครับ <laughs> มื้อเช้าทำท่าสิตกฝนก็ได้ครึ้มมาว่าซั่นนะครับ สวยมากแดดออกจ้อยนะครับอากาศร้อนนะวันนี้นะ ปลดแล้วไปเนาะทั้งคนเนาะ <laughs> เลื่อนแล้วปลดเลยพี่น้องบ่ปลดซ้ำกับตุ่มใส่แหไว้หั่นแล้วนะครับ บ่เป็นหยังนะครับเราว่าแหหลายพื้นว่าซั่น ลุ้นชมกันต่อครับพี่น้องครับนะครับ โอ้ ปาโถไปย่างฟังบาดเดียวพี่น้องคนครับเบิ้งแหดังคนพี่น้อง โอ้ โห บ้านฟังดอกเดียวอุ้มบังสิบ่แกนพี่น้องเอ้ยนะครับ ปาดปาดปาด โอ้โห
ไปหันมุ้งไปหัน
เอา ลุ้นต่อไปพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ครับสะดุ้งเขาดีพี่น้องรอบซี่รอบหาอยู่พี่น้องยังว่าเขาก็ได้นะครับ ติดแต่ละซี่ละหาตัวแต่เราก็เก็บไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ บาทฟุกฟุกเป็น10นะครับ ไปเบิ้งผลครับนาทีกำลังยกครับเขาว่าเขารอบนี้นะครับ ครับเขาอยู่ครับรอบนี้ก็ว่าธรรมดาคือกันนะครับของหน้าที่นะครับ พอสมควรนะครับหลายโต้นะครับ โอ้ยออกซ้ำ โอ้โห เอ้ยออกว่าเอายังอยู่ครับยังอยู่ครับนึกว่าออกแล้ว เอาครับมาดูสิ ผ่านเขาสองออกไปหนึ่งนะครับของไงเพิ่นนะครับนะเก็บเขาก็สั่งเรียบร้อย นะครับ เอาละครับแวบๆนะครับแววๆว่าบึกขึ้นนะครับไปเบิ่งกันหน่อยอยู่ใส นี่ครับนี่ครับด้านหลังนี่ครับโอ้ยเห็นบ่เนาะ อ๋อนั่นครับจับหางไว้แล้วพี่น้อง ใส่กับล่าจะ วาง7 โลนี่เราจะเก่ง <laughs> เอานั่นแหละครับใส่ปลาบึกตัวนี้ครับอยู่ในเกณฑ์นี่5 6 7 โลนะครับ ตัวนี้สีน้อยกันมูอยู่เท่าที่เบิ้งนะครับตัวที่4นะครับเท่าที่เห็นเด้นะครับ4ตัวตอนนี้นะครับ อันนี้เรากำลังปลดอยู่พี่น้องนะครับ ทางปุ่นขึ้นแล้วครับได้บึกตัวนึงขึ้นเลยปุ่น พายเรือเขาฟังแล้วไว้ไปแล้วพี่น้องปุ่นครับ เดี๋ยวไปชมครับบึกตัวนี้จะใจว่าไงพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งครับพี่น้องครับ เอาละครับลากขึ้นมาแล้วเอา2ตัวตัวนี้ไหม โอ้โหหมานเป็นหมานพี่น้อง แค่นี้ครับ แค่นี้เขา2ตัวพี่น้องเลย นี่ ตัวที่1นะครับ โอ้เราเขา2ตัวเลยว่าเราคือหมานแท้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ อ้าวหมานหมานหมาน นะครับ โอ้ ขนาดเลยครับ เอาคนเดียวแพ็คคู่เลย นี่ครับใส่กับประมาณจัก6 โลเนาะไหนวะตัวนี้ ประมาณนี้เนาะ ประมาณ6-7 โลพี่น้องใส่ปลาบึกมันนี้นะครับบ่ใหญ่ปานใด นะครับ แต่ว่านี่เราก็หมาเอาละ นะครับ จัดคนเดียวเลย2 ตัวนะครับโอ้ขนาดเลย นะครับ ไอ้ข้างล่างกันย่องกันต่อพี่น้องเอ้ย เห็นหลังหนึ่งนั่นแค่นั้นปลดอะไรบ่ นะครับ ปลดเรียกแล้วครับบึกตัวหนึ่งนะครับ เอานี่ครับอีกตัวหนึ่งครับนะครับดึงกันพอดีเลยครับนะครับ หันหลังมาอยู่เนี่ยกางเกงสีน้ำเงินนะครับบึกอีกแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ครับกล้องดับพี่น้องเอ้ย แดดร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงกล้องดับเลยเอาไม้อะไรกันนะครับนี่ครับกำลังดึงกำลังแก้พี่น้อง เขาแหกอยู่เด้อปลากระไรพี่น้องเอ้ยว่าเป็นธรรมดาคือกัน นะครับ ขึ้นส้นนี่3-4 ตัวครับ บรรยากาศอยู่ทางบ้านหนองแยกนะครับพี่น้องวันนี้นะครับลงแหจับปลาทีมงานตั้มร้อยเอ็ดนะครับ บัตร 1,400 บาทนะครับ โอ้หมานพี่น้อง โดยสรุปปลาบึกกับไส้ประมาณนี้นะพี่น้องขึ้นขา6 ตัวกับไส้ใกล้ๆเคียงกันนะครับ6 โล 7 โลนี่ครับประมาณนี้ นะครับหมดนี้ ออกมาแล้วหนึ่งราย นะครับ ห่อเบิ้งครับว่ามันจักโลครับพี่น้อง กะเอาไว้6 โล 7 โลนี่แหละพี่น้องโอ้เตรียมเปี้ยเลย
7 โล
โอ้7 โลเปี้ยๆเลยครับตัวนี้นะครับ สูสีกันแหละครับแต่ละตัวนี่ก็ได้
10 โล
บ่ถึงนะครับบ่ถึง10ตัวอยู่นี่
ประมาณ
อยู่ในเกณฑ์นี่นะครับปลา หมานพี่น้องนะครับ ฝนครับเบิ้งสะดุ้งครับพี่น้อง โอ้เขาคักเขาแน่เลยน้องมัน นะครับ ตอนนี้บึกก็ขึ้นแล้วครับเห็น6-7 ตัวแล้วพี่น้องนะครับ บรรยากาศจมไปเรื่อยๆพี่น้อง รุ่นเงาๆสาวไงพี่น้องเอ้ยวันนี้นะครับ อ่ะเบิ่งกับลุงแดงกันนะ
จะไม่ใช่ออกกล้องดูเดี๋ยวเนาะ
เอ้ยบ่ได้พอกันโดนในโลกเฮาเดือนกว่าเราได้บ่ได้พอกันนะ
มันก็บ่ค่อยได้ออกคือกัน
เอ้ยเนาะร้องปลากันหน่อยช่วงนี้ ครับผู้ใดไปกับบวช <laughs> เบิ่งครับเป็นจังไดบัดนี้ ว้ายได้สองตัวอยู่พอได้ปลดพอได้ปลดพี่น้องกันสามตัวสี่ตัวพี่น้อง นะครับ
เนี่ยฟังกันซ้ำนี่ละ ถึงจะละซ้ำนี่ละที่เสียเลย
ไปจวด
จวด
เอาเอ้ยมา มาก่อยถ่ายนี่ลงจากก้อนหินก่อน
เอาเบิ่งครับ หัวหน้าแก๊งต้มตุ๋นมังบัวครับมื้อนี้อยู่ฟังครับพี่น้องนะครับ เอาไม่นังล่ะ
มันแหข้างก้อนหิน
บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มครึ้มแล้วพี่น้องจังน้อยฝนนี่ตกค่ำเฮานี่ล่ะจักน้อยนี่เบิ่งส่งแล้วนี่ <laughs> ทางบ้านน้องแกนะครับ ก็ พ่อในรุ่นพี่น้องนะครับปลาบ่นี่
บ้านไก่ตัวแดง
นะครับ
บ่แดง
นะ
ไม่หินก็ดีกับบ้านเลยกัน
ว่ามันเลิกอยู่
ผ่านไปนะครับประมาณ2 ชั่วโมงครับพี่น้องตอนนี้นะครับเสี้ยนแหวกับเสี้ยนสะดุ้งนะครับ ยองกัน2 ชั่วโมงเต็มๆเลยตอนนี้ นะครับ สิเป็นจังไดบทสรุปวันนี้นะครับสำหรับบ้านหนองแอกนะครับ บัตร 1,400 นะครับ ถ้าว่าได้ยินข่าวว่าได้บึกกันหลายคนอยู่ได้พี่น้องนะครับ บางคนได้สองได้สามก็มีนะครับ เอาเบิ่งกันนะของลุงหม่อมเป็นจังไดเนี่ย เบาวิวเลย
แดงไปหมดครับ
เว้ยอยู่ไกลข่อยบ่ได้
เอาหมดครับโอ้ ผมอยากโชว์เลย
<laughs> เอออ่ะ จะฟังยังบ่ถึกละบันเบิดละบ่ปลานี่บ่เบิดนะ
หัวยาอะไรเนี่ย แต่มีตามแล้วเนี่ย
สมศักดิ์ศรีจะกับ
โอ้พี่น้องครับบางอันบึกเขาสะดงของน้องนาทีครับพี่น้อง ขาดจงโปงเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ เอาบ่อยู่ นะฮะ วันนี้ขาดกันหลายท่านครับพี่น้องสะดุ้งขาดแหขาดกับพ่อมีอยู่ครับมัน <laughs> โดยเฉพาะสะดุ้งนี่ครับขาด กันสนั่นเลยนะครับบึกสะบัดบาเดียวขาดเลย นะครับ
ไม่หมอเก้าเนาะ
พี่น้องครับสำหรับบรรยากาศทั้งบ้านหนองแยกกะโดยรวมกะประมาณบ้านเท่าที่เห็นละพี่น้องนะครับเห็นบึกขึ้นอยู่พอสมควรอยู่8ตัว9ตัว10ตัวนี่นะพี่น้องนะครับแล้วก็มีปลานิ่นนะครับใส่3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวนะครับต่อกิโลก็มีหลายพี่น้องนะครับ ตอนนี้ฝนลิ้นพี่น้องขออนุญาตเก็บกล้องสักวันเดี๋ยวมันจะเปียกครับ เมื่อกี้ก็เจ๊งไปแล้วครับตากแดดดับไปแล้วนะครับอ่ะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่บ่อหน้าหนองนาพี่น้องครับ ฝากติดตามไว้นำกับช่อง YouTube อาวทิดเศก สเตชั่นครับพี่น้องครับนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่อนี้สำบายดี สวัสดีครับ